สวัสดีครับเข้าสู่ช่วงเวลาของเล่าข่าวขำกับต๊อบวุฒินันท์นาหิมครับ เมื่อเรือที่ใช้สำหรับการประกวดก็ดูสวยงามนะครับแต่ว่าเรือลำนี้สุดท้ายแล้วก็ต้องกลายเป็นอาหารนก
มากันที่งานประกวดเรือพระของจังหวัดสงขลาที่จอดโชว์กันที่บริเวณสระบัวแหลมสมิลากว่าสิบลำแต่มาดูกันที่เรือพระของวัดชะแมครับซึ่งเขาได้รับรางวัลชมเชยประเภทอนุรักษ์ท้องถิ่นก็จอดเหมือนเรือพระลำอื่นๆแต่เป็นเรือพระลำเดียวที่ถูกนกพิราบฝูงใหญ่บินเข้าถล่มโจมตีอยู่ตลอดเวลานี่แหละครับทั้งบินทั้งจิกเข้าไปที่ลายกระหนกเพื่อจะกินเป็นอาหารครับโอ้โหดูสิลวดลายที่อยู่บนเรือพระขาดยับเยินไม่มีชิ้นดีเลยแต่แม้ว่าพระสงฆ์และเด็กวัดจะคอยไล่ก็เอาไม่อยู่ครับนกมันก็จะบินกลับมาจิกกินอีกเป็นอย่างเงี้ยตลอดทั้งวัน สาเหตุอะไรครับนี่เลยครับฝูงนกพิราบฝูงใหญ่เข้ามารุมถึงเฉพาะเรือพระวัดชะแมเพียงลำเดียวก็เพราะว่าวัสดุที่เขานำมาติดเป็นลวดลายบนตัวกระหนกลายไทยที่เรือพระของวัดเนี่ยมีทั้งข้าวเปลือกถั่วเหลืองถั่วเขียวข้าวสารถั่วแดงงาขาวงาดำสรุปคือว่าเป็นอาหารโปรดของนกทั้งนั้นเลย
ไม่น่าเลยสงสัยคราวหน้าคงต้องหาวัสดุอื่นมาใช้แล้วนะครับแต่ก็ได้บุญด้วยนะเอาน่ะเอาละครับมาดูเจ้าตูบตัวแสบดีกว่าครับเมื่อเจ้านายไม่อยู่ไปดูสิครับว่าลับหลังเนี่ยทำอะไร
พามาดูนี่ครับเจ้าตูบที่บ้านเนี่ยทำอะไรที่แผลงๆลับหลังเจ้านายผลก็ออกมาเป็นแบบนี้
แหม่วีรกรรมที่บ้านของคุณผู้ชมเหรอครับลับหลังเนี่ยน่ารักแบบนี้หรือเปล่านะ เอาละครับทั้งหมดนี้คือเล่าข่าวขำกับต๊อบวุฒินันท์นาหิมครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ